Analysis เรามาดูต่อ which of the following are characteristic of monocotyledon cotyledon นะครับก็ถามว่า which of the following นะครับ เราเห็นศัพท์แบบนี้บ่อยๆ เราก็รู้แล้วข้อใดต่อไปนี้ which of the following คือลักษณะนะครับ characteristic ลักษณะของใบเลี้ยงนะครับ ใบเลี้ยงเดี่ยวครับ mono แปลว่าเดี่ยวนะ mono แปลว่าเดี่ยว ใบเลี้ยงเดี่ยวนะฮะดูถ้าเป็น mono นะ one cotyledon เราเรียก monocotyledon เราเรียกสั้นๆว่า monocot ส่วนถ้าเป็นใบเลี้ยงคู่นะ two cotyledon เราเรียกว่า dicot นะครับ dicot กับ monocot สังเกตนะครับ ถ้าใบเลี้ยงมี 2 ใบก็คือเนี่ยใบเลี้ยงนะ seed has two cotyledon ส่วนอันนี้ monocotyledon ก็ seed have one cotyledon นะครับ ก็มีใบเลี้ยงใบเดียวนะครับ พอถามว่าอันไหนเป็น monocot นะครับ บอกว่ามี fibrous root มีรากฝอยนะครับ รากฝอยครูปูก็กาถูกไว้ก่อนละ ไม่แน่ใจข้ามได้นะครับ Their vascular bundle locate in ring เขาถามว่าบอกว่าท่อมัดท่อลำเลียงวางตัวในแนวรัศมีหรือมันเป็นวงแหวนเนี่ยอันนี้ไม่ใช่นะครับ Most of them do not ไม่มี woody stem ก็คือไม่มีลำต้นนะครับ ไม่มีลำต้นแข็งนะไม่มีเนื้อไม้ก็ได้นะครับไซเลมที่พัฒนาไปเป็นเนื้อไม้นี่ไม่มีลำต้นแข็ง They have simple leaf with net ก็คือใบเดี่ยวเนี่ยแล้วก็มีอะไรครับ มีเส้นลำเลียงท่อลำเลียงเป็นร่างแห อันนี้ก็ไม่น่าใช่ครับนะอันนี้ก็ผิดกันนั้นข้อนี้กา A และ C C และ A กาข้อ 3 ครับ กาข้อ 3 นะถ้าบางคนตัด B ทิ้งเนี่ยก็เห็นเลยเหลือ 2 ข้อนะตัด D ทิ้งตัด D ทิ้งก็เหลือ 2 ข้อนะครับ ถ้าตัด B กับ D ทิ้งก็เหลือแค่ข้อเดียว งั้นเวลาเราไปสอบนะครับ Scientia ก็สอนเหมือนเดิมเนาะตัดตัวเลือกง่ายสุดแล้ว